ววนเขาเอามาอนชัมาแนะน้ำโปรแกรมที่ว่าเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือเนาะว่าเบิ่งว่าวิธีการที่ตั้งและก็วิธีการ,จรกา,รา,าจะเป็นอะไรกับเบิร์ไปตามเนาะตอนนี้นเนาะจะเปิดเอ็กเซลขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเข้ามาออปชั่นเขามาออปชันแล้วเข้ามาอ่ทอาทัะ Kod kau Eh Nak Kati kau Dah kod ok Now Nak jalan Now Haa 是的。 เข้ามาคัสตอมไมล์เนาะเพื่อเขาจะเข้ามาากดเข้าให้โซ่ที่เป็นล็อกเปอร์เนาะขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นเขามานี่เขามาแมกโครสเนาะแล้วกดนี่เนาะแล้วกดเข่านี้โอเคเนาะแล้วเขาเข้ามาโลเคช เลโกเทเนาะแอดโลเคตเนาะกดเข้ามาอ่าอ่าตัวนี้โลเคตนี่เนาะเออ่อกดเขาน,นี้อ่าแล้วก็กดอ่าโอเคนอเนาะเอ่ออ่าลองไปิดไปก่อนเนาะแล้วก็เ,เปิดลงมา

Isso aí. Ừ. Còn, uh, option pass pass ok đã nó no, ok là câu mà edit là câu mà cô mày nó no. browse comedy là câu mà đi Còn, uh, ฮ่นนาขนาดเอาลูกตีนทิพยาหลัมดบิมพ์อะม่าใช่อืมอ่านีดีเนาะ Yeah. Uh. you oh. เขาไม่อดินแล้วเขามักโกนะบลูส Pressure mm plate. -hmm. โอเคเนาะหาทุกสำเร็จเนาะเพราะว่ามันยังอ่านคาเก่าเนาะแล้วต้องไปรีบติมเนาะอ่าแล้วก็เปลี่ยนบ่ห้มีภาษาลาวอยู่ในฟอนเดอร์เนาะก็ถือว่าการใส่งานอ่าหาตัวอย่างว่าเขาเมืใส่งานเนาะพวกแคปนี้หาตัวอย่างว่าสามล้านกีบเนาะ สามลันจีนเนะซีเซก่อนไปได้นอคตีเซบิชเฟสก่อนกดชซนีเลยเอนเตอร์นาะแปดพันห้าร้อยัอเอชมาทานจีนเนะในเอันเป็นภาษาลาวนาะเดีวกเอ็กซ์เอเอลาวสเปลเนาะกดเข้าเอนเตอร์นา เปลี่ยนพีชนะหาลานอ่ามันจิตเท่าไรภไาไหหยในเนาะอ่าแค่ปะหนึ่งแสนแปดสิบห้าพันจีบเนาะอ่าหรือว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นสองล้านเนาะอ่าสองล้าน,นอ,อ่อาจะสามสิบพันพันจีบอ่าอ่ามันจะเปลี่ยนไปตามนี้เนาะเอาตีใส่กลับเป็นโปรแกรมหนึ่งเนาะที่มานำเสน,น,นอเนาะ หดี๋ว่ากันาก็ลองเอาไปนำใส่เบื้องนอโอเคนะขอขอบใจอ่าะจะไปซฟเนาะ